สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวนะครับเตรียมจัดส่งนะครับสายใต้นะวันนี้ กับคูโบต้า L3218 นะครับวันนี้ เป็นตัว32แรงม้านะครับรถปี59นะครับอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมตัดหญ้าใหม่นะครับ ขนาด1เมตร10เซนอันนี้ลูกค้าจากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับผม เตรียมรอรับได้เลยนะครับผมกำลังเตรียมออกเดินทางนะครับเดินทางประมาณวันกว่าๆนะครับระยะทาง 1,400 กว่าโลนะฮะ
พาขึ้นนี่ได้ตัวก็ถอยหลังมานี่
ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับสนใจรถแทรกเตอร์มือสองอย่างนี้นะครับหรือสั่งซื้อออนไลน์แบบลูกค้า จังหวัดนราธิวาสนี้นะครับก็
ขึ้นมา
โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 087-522-3883 นะครับ 095-339-9988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับร้านปัญญาแทรคเตอร์ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับสาขา1นะฮะสาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับขอบคุณลูกค้าจากอำเภอตากใบนราธิวาสครับผมสวัสดีครับ